สวัสดีค่ะวันนี้มาทำแกงหน่อไม้ใบยะนางใส่ผ้าขี้ริ้วนะคะ อร่อยมากนะคะทำแบบสูตรคนไกลบ้านนะคะ มีตะไคร้ซอยเราซื้อแบบซอยสำเร็จมานะคะ แล้วหอมแดงนะคะพริกแห้งกะปินะคะปลาร้าเราไม่มีนะคะ เราก็หน่อไม้ใส่ใบย่านางนะคะ ไม่ต้องไปนั่งคั้นใบย่านางเองนะคะ ก็สะดวกดีนะคะ แล้วก็พริกที่เราตำไว้ใบมะกรูดนะคะ ผ้าขี้ริ้วนะคะผ้าขี้ริ้วเวลาเราซื้อมาเราเอามาต้มใส่ใบกะวานเยอะๆนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ซอยนะคะ แล้วก็แบ่งใส่ถุงนะคะ ของเรามีเห็ดนะคะที่หามาจากตอนช่วงหน้าร้อนนะคะ เห็ดแช่แข็งแล้วมีเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดคันตะเล็ดทัดคันตะเล็ดนะคะ ใส่ขนอก้อนนะคะ เรามีกระเจี๊ยบแช่แข็งแล้วนะซื้อมาจากร้านแขกนะคะ ใส่น้ำปลาปรุงชูรสใส่ผักขมนะคะผักขมมีประโยชน์มากนะคะ ใส่พริกลูกโดดไปนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดละลายน้ำนะคะให้เขาข้นหน่อยนะคะปลาร้าที่เราซื้อประจำนะแม่นอมนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ รสชาติอร่อยมากนะคะ แนะนำคนทำน้ำปลาร้าขายนะคะ อย่าไปปรุงรสหวานนะคะ เพราะอาหารอีสานเขาจะไม่มีน้ำตาลนะคะ เวลาเราซื้อน้ำปลาร้ามาแล้วมีรสชาติหวานนะคะ เวลาทำอาหารนะ รสชาติเพี้ยนไปเลยนะคะ ตอนนั้นซื้อมาตำส้มตำนะคะ เสียดายมะละกอมากนะคะมะละกอก็แพงนะคะ เจอน้ำปลาร้าหวานนี่ไม่อร่อยเลยนะคะ